ต้นก็สูงจนเอ็นเลยนะครับ จนเอ็นเลยน้ำหนักต้นเขา เยอะไปนะ กระถางตัดทด แต่งหน้ากระถางนะครับรออย่างเดียวนะครับ รอลุ้นไปด้วย <laughs> ลุ้นไปด้วยครับเขาจะสู้ชีวิตไหมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับคลิปนี้ก็ จะมา เกี่ยวกับบอนไซมะพร้าวนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ตัวนี้ เอาทิ้งไว้จนแบบ สูงใหญ่แทบจะเอาไป ลงหลุมปลูกกินผลแล้วนะครับเนี่ย พอเพลินไม่มีเวลานะครับ ก็เลยทิ้งไว้ซะสูงใหญ่เลยนะวันนี้ก็เลย จะเอาไปเปลี่ยนกระถางดูนะไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็ตัด แต่งทดนะครับ ตัด ให้มัน สั้นลงนะครับนะสร้างยอดใหม่เนาะ ก็การสร้างยอดใหม่ก็จะเสี่ยงนิดนึงนะถ้าตัดไม่ดีก็อาจจะตายได้ โอเคเดี๋ยวผมจะยกจากตรงนี้ไปนะครับ ก็ ดู สาเหตุที่เขา สูงแล้วก็ต้นสวยนะครับ ก็เพราะว่า เนี่ยรากเขา ทะลุก้นกระถางนะ ทะลุก้นกระถางลงไปเลย นะเดี๋ยว จะยกไปข้างนอกแล้วก็ จะเอาพวกนี้ออกที่เราตกแต่งหน้ากระถางเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่เปลี่ยนกระถางใหม่เลยดีกว่าให้มันใหญ่กว่าเดิมเนาะ สำหรับกระถางนะครับ ผมก็จะใช้ เป็นดินเผานะดินเผาเคลือบ แบบนี้นะ ก็จะใช้ใบใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าต้นเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ ถ้าเราใส่ดินน้อยนะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนดินบ่อยนะ ถ้าเราใส่ดิน เยอะนะครับ กระถางใบใหญ่เนี่ยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะ โอเค เดี๋ยว อันนี้กระถางเนาะอันนี้ดินก็ ใช้ดินทั่วไปแหละครับดิน ถุงนะครับ ดินถุงผสมกับ ขุยมะพร้าวแล้วก็กาบมะพร้าวนะครับ เพื่อ มะพร้าวสับนะ มะพร้าวสับ แล้วก็ปุ๋ย ละลายช้านะครับผสมเข้ากันนะครับผสมเข้ากันแล้วก็ ที่ใส่ มะพร้าวสับไปเยอะนะครับเพื่อไม่ให้ดินเขาแน่นนะเวลารดน้ำไปเรื่อยเนี่ยดินเขาจะ แน่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าใส่ปุ๋ยมะพร้าวกับมะพร้าวเนี่ยก็ช่วย นะให้ดินเขาไม่แน่นโอเคเดี๋ยวเรารื้อกระถางออกนะครับ อันนี้ ดู รากนะครับ รากเขาทะลุก้นกระถางเลยเดี๋ยวผมเทตัวนี้ออกก่อนนะครับ ดินสี สูง ก็จะตัดราก เขาออก ตัดรากที่เกิน ก้นกระถางออกมา เดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะครับ เตรียมกระถางก่อน ก็จะใช้มะพร้าวสับรองก้นกระถางนะครับ มะพร้าวสับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เอาดิน ลงไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารื้อกระถางออกมาเลย แตกแล้วเป็นพลาสติกเนาะ เกือบ โอเค ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกะลาก็จะหลุด แล้วก็ใส่ดิน กดให้แน่นนิดนึง โอเคครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดแต่ง ทางเขาเอาออกให้หมดนะครับแล้วก็ ทดยอด นะ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละ กิ่งละ ค่อยๆเอาออกทีละทางนะครับ หาอะไรลองหมุนไม่ได้ ต้นก็สูง จนเอ็นเลยนะครับจนเอ็นเลยน้ำหนักต้นเขา เยอะไปนะ ค่อยๆออกไปทีละทางนะครับ เหลืออีก สองต้นนะครับ รุ่นเดียวกันเลยเนี่ยสูงใหญ่เหมือนกัน ก็ต้องทำแบบนี้ลักษณะนี้เหมือนกัน ก็จะตัด เหลือไว้ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณสัก1 คืบนะ การเพื่อประคองเอาไว้ประคองยอด เราตัดออกหมดเลยทีเดียวเนี่ยนะ ยอดเขาก็จะ หัก ตรงนี้ก็ เราจะตัดประมาณนี้นะครับ ยอดเขาออก ไว้ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ก่อนเดี๋ยว พอเขาเริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ต้องรออย่างเดียวครับ รอให้เขาแตกใบขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้เป็น สีส้มๆนะไม่ให้ขาวแล้วเนี่ย นะครับ หมายถึงว่าให้มันแก่เนาะแข็งแรงสักนิดนึง นะครับเราค่อยมากรีดแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ต้นนี้อายุประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะครับเนี่ยปีหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะเอา หิน นะครับประดับ โปะหน้าไว้หน่อย ต้อง โปะหน้าไว้นะครับเวลาที่ รดน้ำ นะครับมันจะได้ดินหน้ากระถางเราจะไม่กระจาย โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ ตัดทดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนกระถางตัดทด แต่งหน้ากระถางนะครับรออย่างเดียวนะครับ รอลุ้นไปด้วย <laughs> ลุ้นไปด้วยครับเขาจะสู้ชีวิตไหมนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังไม่เคยปล่อยเขาให้มันสูงใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับคือจะทำตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย อันนี้ใหญ่ไปนะครับก็รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม ดูไปพร้อมกันเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็อัปเดตทีละอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ คงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ